สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับกับช่องทำไปได้ chanel นะครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการเสริมรากทุเรียนนะครับ อ่ะตากล้องมาดูใกล้ๆเลยครับ อันนี้เป็น เข้ามาใกล้ๆเลยครับ อันนี้เป็นต้นที่ ก่อนหน้านี้เสริมรากไปนะครับ แล้วมันเจอน้ำท่วมนะครับ พอเจอน้ำท่วมแล้วเหมือนกับ คือมันหลุดอะ แต่ต้นมันยังไม่ตายนะครับ ยังเขียวอยู่ก็เลยทำการเสริมขาใหม่นะครับอันนี้ลำต้นแข็งแรงดีมากอ่าเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ วิธีการนะครับ ก็เรามาทาบดูก่อน อ่าเดี๋ยวจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้ว เราได้เราได้ อ่า เราได้ตำแหน่งแล้วนะครับตำแหน่งเราก็บากตำแหน่งไว้ อันนี้เดี๋ยวจะเป็นการเสียบเข้าไปในต้นเลยนะครับ อ่าเราได้ตำแหน่งแล้วเราก็บากไว้อ่า ตรงนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะปาดนะครับ ปาดขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ใช้คัตเตอร์นะครับผมใช้คัตเตอร์ใบใหม่ เน้นต้องคมหน่อยนะครับอันนี้บากให้บางเลยครับ บากให้บางเลย เนื่องจากมันอยู่ด้านในนะครับยากนิดนึง ปุ๊บอืมนะครับ ให้บางไปเลยไม่เป็นไรครับ ฉีกเนื้อเยื่อเลย ปุ๊บ นี่ก็ทาบ ทาบดูอีกครั้งนะ เมื่อกี้ ปุ๊บ อ่าตำแหน่งบริเวณนี้นะครับ ตำแหน่งบริเวณนี้ก็บากนะครับ บากให้เท่ากับแผลที่ ต้นที่เราจะเสริมนะครับ ให้เท่ากับแผลเลยปึ๊บ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับตากล้องดูใกล้ๆนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ เราก็จะบาก แบบนี้นะ ชึบ บากเป็นปากเป็ดนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาตัดตรงนี้เสียบเข้าไปเลยนะครับ ก็ทาบอีกทีนึง อ่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเฉือนออกเลยนะครับ ตากล้องให้ดูชัดๆหน่อยนะ เฉือนออกเลยครับปึ๊บอ่าเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราแต่งนิดนึงตรงนี้ ให้มันบางนะตรงนี้จะได้เข้า แนบสนิทนะครับอ่า ลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้ว เราใช้เชือกฟางนะครับ เชือกฟางความจริงถ้าจะเป็นเชือกฟางกลมเนี่ยจะดีกว่านะครับเนื่องจากหาไม่ได้ ก็เอาเชือกฟางนี้นะครับได้เหมือนกัน เราผูกก่อนนะ ผูกก่อน ผูกไว้เลยเสร็จแล้วปุ๊บ เอาตัวนี้เข้ามาครับ อ่าเห็นไหมครับนี่ แผลก็จะอยู่ตรงนี้เลย แผลจะอยู่ตรงนี้เราก็ผูกเลยครับดึงเลย อ่าครับ ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะ ดึงให้แน่นเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ผูก ผูกเลยนะครับ ให้แน่นที่สุดนะครับเท่าที่แน่นได้นะครับไม่ต้องกลัวลำต้นจะช้ำนะครับแน่นไปเลยครับ อืม ผูกให้แน่นนะครับ อืม ทางนี้ นี่ก็ผูกไปเลยนะครับ ตากล้องอยู่นิ่งๆนะ ตากล้องให้มองให้ชัดนะ ตรงนี้นะครับตรงนี้ผูกครับ เอาให้แน่นเลยนะครับ อืม ผูกมาถึงนี่เลยนะครับ อืม อ่าอันนี้เราก็ ชุบอืมอ่าแน่นแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อเราผูกแน่นแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ทำการพัน ตากล้องดูให้ชัดนะครับ ทำพันพลาสติกนะครับอันนี้ถุงพลาสติกนะครับบางๆนะครับผมไม่ได้ซื้อผ้าเทปครับ หาวัสดุเหลือใช้นะครับ อ่าประหยัดงบนะครับอันนี้ก็ตัดออกได้เลยนะครับ ปึ๊บ เวลาพันเนี่ยเราต้องพันจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ อ่าพันอย่างนี้นะ เพื่อกันน้ำนะครับ ล่างขึ้นข้างบนนะครับ ตากล้องอยู่ตรงนี้ครับตากล้องอยู่ตรงนี้อ่าครับ อ่าจากล่างขึ้นข้างบนนะครับบ่พันก็ดึงให้แน่นนะครับ ดึงให้แน่นไปเลยนะครับอ่า อันนี้เราหาถุงพลาสติกบางๆก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องซื้อผ้าเทปนะใช้ได้เหมือนกันครับ ก็ทำแบบประหยัดนะครับ การเสริมรากทุเรียนดียังไงนะครับหนึ่งก็ เพิ่มมาอีกรากหนึ่งก็ช่วยหากินนะครับช่วยลำต้น ลำต้นพันธุ์เนี่ยหากินสองนะครับที่สำคัญ ป้องกันการโยกนะครับของลมแรง นะครับ การเจริญเติบโตก็ ดีกว่าลำต้นเดียวนะครับ เสริมรากแก้วนะครับ ปึ๊บอ่าอันนี้ได้แล้วนะครับ ได้แล้วเราก็ผูกเลยผูกนี้เลยฮะ จึ๊บ ผูกเลยอ่า ผูกก็ตัดนะครับ ทีนี้ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ แต่ก็อยากเสริม ผมจะใช้ดินน้ำมันนะครับ ดินน้ำมันช่วย ช่วยกันน้ำนะครับ ใช้ได้ผลนะครับ เคยใช้มาแล้ว ก็ตรงนี้เลยนะครับ ที่ข้อต่อ บีบให้แน่นนะครับ เสริมแบบนี้นะครับ ใช้เวลาหนึ่งเดือนนะครับ แกะพลาสติกออก แต่เชือกเนี่ยสักประมาณ สองถึงสาม เดือนค่อยแกะออกก็ได้นะครับ ให้แผลมันแนบแน่นสนิทก่อน ถ้าเราแกะเลยเนี่ยบางทีลมพัดนะครับ ลมต้นโยกมันอาจจะ แยกออกจากกันก็ได้นะครับ อ่ากดให้แน่นนะครับ อ่าแค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวความคืบหน้านะครับ อี พี ต่อไปผมจะมาแกะถุงพลาสติกให้ดูนะครับ เอาวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมช่วยกดนะครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ